มาครับคุณซีหยาน นั่นก็ไป เอาโค้ดน้ำเลยเว้ยเฮ้ย หน้าคุณตกใจก่อน ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป โคนน้ำครับโคนน้ำโอ้ดันแล้วเว้ยเฮ้ย แทงครับ มีให้กินตั้งหลายตัวดูสิเขาจะกินตัวไหน กินตัวไหนครับกินตัวไหนครับ กินครับกินครับ ต้องกินเว้ยเฮ้ยไม่ได้ว่ะ ตัวนี้ต้องหม่ำ มาครับเอาตัวสูงไว้เลย เร็วมารีบทำงานเว้ย เฮ้ยเอาเบ็ดมาทำไม อืมฮึอืมฮึ กินก่อนครับเดี๋ยวอดกิน ลุกเข้าไป มาครับผม ทำอะไรครับ ทำอะไรหรือ โอ้ได้ไปตัวนั้นใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรือหายครับ กินเข้าไป กดเลยครับผม ทำไร กินเข้าไปครับ มาครับผม มาครับ เนาะเนี่ยมากินเราฝ่ายเดียวขอกินบ้างเถอะ ดันไปครับ กินก่อนครับเดี๋ยวหาย นี่ครับผม นั่นแหละมาครับโคน มาครับ ขึ้นเบียร์ <coughs> โอ้โอ เขากินลุกกันดิ แย่แล้วโดนเหลี่ยมเขาแล้ว โดนหม่ำว่ะ นะครับเตรียมไงครับเตรียมไงครับ นะครับผม ง่ายเข้าไป ตั้งป้อมครับตั้งป้อม อืมทำไร มาครับ มาครับ อ่ะโยกนิดนึงครับ เจ้าไม่กล้ากินหรอกลูกกินไปก็โดนลูกกินเรือนะ เจ้ากล้ากินเหรอ อ้าว ไม่ยอมกินก็เสพสิครับ นะผม โอ้แพ้น้ำแดง นึกถึงกระเพาะปลาน้ำแดง เล่นไหมครับพี่ มาครับผม นะครับ ดันขึ้นไป ดันโค้งขึ้นไปครับ แย่ตัวที่หนึ่งครับ ดันเข้าไปครับ ผิวครับผม โอ้ดันเว้ย ไปครับโคน ทำอะไรวะ ไม่จะมากินเบี้ยฉัน อ่ะไม่เป็นไรครับทำท่าทีเหมือนไม่รู้เหมือนไม่รู้เรื่อง อยากกินกินมาครับ ฮ่าแม่งกินจริงเว้ยกับดักนะผู้ชม ปั๊ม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  มาครับมาครับ มาจะโดนกินแล้วครับมาต้องถอยครับ ถ้ามาเขาถอยผมก็ซัดเม็ดแม่งเลยนะครับเม็ดกระจายนะครับผม วุ่นวายคราวนี้ วุ่นวาย ซัดเม็ดกระจาย กินไปเลยครับผม กินเข้าไปครับ มาครับผม มาขึ้น ทันแทน มาครับ เม็ดไป คนตัวนั้น ดันครับผม ไปครับพริ้ว <laughs> ชึบชึบชึบ ดันครับ มาครับผม นั่นแน่ กินครับผม ลวงมาครับ เอาไงจ้อเอาไงจ้อ อืม ตัวนั้นอ่ะกระเถิบนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวหาย มันอันตราย กินแล้วเว้ยเฮ้ย อืมกินครับ เชื่อมครับผม นี่เอามามาตัวนั้น ตัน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 เอาดีครับมากล้าโดดปะล่ะ เฮ้ยแม่งโดดจริงว่ะ อืม เชื่อมก่อนครับเดี๋ยวหาย กินเลย มาครับ นี่ครับผม ผมยอมเสียไปเลยดีไหมเนี่ย อ่ะไม่ลองไม่รู้ว่าท่านผู้ชม วัดใจ กินเรือครับ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ เอาไงพี่ กินเรือนะ เอาคิดหนักเลยเว้ย ทำคิดหนักเลย ถ้าเขาเอามาไปกินม้าผมเนี่ยผมเอาเรือลุกก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาเรือขึ้นไปลุกแล้วค่อยกินม้าคืนนะครับ อ่า สิ่งที่เขากังวลคือเขากลัวเรือผมขึ้นไปข้างบนได้ อืมต่อเรือเหรอจ๊ะ แล้วทำไมให้เขาทำไมเขาให้เรากินเรือฟรีวะไม่เข้าใจ กินนะครับ เขาเดินพลาดเปล่าวะ